สวัสดีครับผมก๊อฟวงศกรวงช่วอปิ่นทองนะครับวันนี้นะครับตัวผมจะมาแนะนําบริษัท Worldwide Advertising Group หรือว่า WAG Group ให้กับพวกเราได้รู้จักกันนะครับบริษัทเรานะครับเป็นบริษัทที่ทํากระลาดนะครับผ่านระบบมันติมีเดียนะครับทีนี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าสื่อมันติมีเดียออนไลน์คืออะไรนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับนะครับ อย่างที่สองนะครับเขาเรียกว่าสื่อวิดีโอนะครับและสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดนะครับเขาเรียกว่าสื่อแบนเนอร์โฆษณาครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดนี้นะครับเขาเรียกว่าสื่อมัลติมีเดียออนไลน์ครับและในปัจจุบันตอนนี้นะครับบริษัทเรานะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นนะครับเราจึงมีเจ้าที่ไม่เพียงพอต่อการดูแลฐานลูกค้าของทางบริษัทเรานะครับดังนั้นนะครับทางบริษัทเรา จึงเปิดรับเจ้าที่เพิ่มนะครับเป็นทั้งแบบพาร์ทไทม์และแบบฟูลไทม์ครับพาร์ทไทม์นะครับคือคุณสามารถทํางานจากที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตโดยใช้เวลาว่างจากการเรียนหรือการทํางานก็ได้และแบบฟูลไทม์นะครับคือคุณสามารถเข้ามาที่ออฟฟิศทางานแบบเต็มรูปแบบได้เลยนะครับตรงนี้ซึ่งหน้าที่หลักๆในการทํางานของคุณนะครับจะมีหน้าที่หลักๆอยู่ทั้งหมด2ข้อใหญ่ๆนะครับข้อแรกนะครับคือคุณมีหน้าที่ทําการปรัชาสัมพันธ์ สื่อของทางบร,ริษัทเรานะครับซึ่งทางบร,ริษัทเรานะครับจะมีโปรแกรมสําเร็จรูปให้คุณนะครับเอาไปติดตั้งกับอุปรกรณ์ในการใช้อทอรตเน็ตของคุณอันนั้นคือหน้าที่แรกของคุณนะครับส่วนหน้าที่ที่2ของคุณนะครับคือว่าคุณมีหน้าที่ทําการดูแลฐานลูกค้าที่เขากรอกข้อมูลเข้ามากับทางบร,ริษัทของเราซึ่งหนึ่งฐานข้อมูลลูกค้านะครับจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่500ถึง2,000บาทขึ้นอยู่กับว่าฐานลูกค้านั้นๆที่เขากรอกข้อมูลเข้ามานะครับ และสาหรับคนที่สนใจนะครับก่อนที่ทางคุณจะเริ่มทํางานทางบริษัทเราได้นะครับทางบริษัทเรานะครับจะมีการเปิดสอนในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์นะครับในการทํางานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทํางานกับเราในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสําหรับคนที่ตั้งใจจะทําจริงๆนะครับให้คุณนะครับติดต่อ กับคนที่ส่งลิงก์นี้ให้กับคุณดูนะครับแล้วเครื่อนทําการลงทะเบียนกับทางบริษัทเรานะครับเพราะว่าในหนึ่งรอบนะครับเรารับจํานวนจํากัดนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการสอนงานในรอบนั้นๆด้วยนะครับและสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากการที่คุณลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือคุณจะรับ SMS เนะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์ของคุณนะครับในการลงะเบียนเข้าเทรนนิ่งงานในวันนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ